หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะน่าทานมาก ส่วนอันนี้คือกินไปแล้ว ซื้อเองกินเองกินจริง
อุ้ยดูดิ ดูปลาสลิดเดี๋ยวเขาให้เป็นอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โห
เต็มสิบเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง DewChatchai Channel ด้วยนะครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับในช่วงหัวคลิปนะว่าคลิปเนี้ยน่าจะเป็นการรีวิวของกินแน่นอนนะครับ ซึ่งของกินที่ดิวจะรีวิววันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำพริกปลาสลิดนะครับผมซึ่งเป็นของพี่ณวัฒน์นั่นเองนะครับ นั่นคือน้ำพริกตรานางงามนั่นเองนะครับผมซึ่งมีสองกระปุกนะครับวันนี้จะเห็นได้ว่าอร่อยจริงๆนะเพราะได้กินไปแล้วครึ่งกระปุกแล้วเรียบร้อยนะครับผมส่วนกระปุกนี้เป็นกระปุกที่แบบยังใหม่อยู่นะ ซึ่งเราเอามาสองกระปุกเพื่อให้ดูว่าเออเนี่ยถ้าแบบ product ที่มันยังไม่ได้ถูกรับประทานเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะน่าทานมาก ส่วนอันนี้คือกินไปแล้วซื้อเองกินเองกินจริง ซึ่งดิวจะบอกว่าดิวไม่ได้ซื้อเองนะแปลกไหมคือดิวเองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงวงการนางงามเหมือนกันนะเพราะเราก็ทำเพจนางงามนะครับ pageant insiders นะครับถ้าใครยังไม่ได้กด follow ไม่ได้กดไลค์รบกวนไปกดได้นะครับใน Facebook นะครับเพจชื่อว่า pageant insiders นะครับแล้วก็มีกลุ่มด้วยนะกลุ่มชื่อว่า pageant insiders Fan Club นะครับผมซึ่งเพจนางงามเรามีคนติดตามเป็นแสนคนเลยนะประมาณแสนหกหมื่นคนนะครับคน follower เนี่ยทีเนี้ยเราอยู่ในแวดวงนางงามแล้วก็เพจเราเนี่ยค่อนข้างจะได้รับการเอ็นดูจากพี่ณวัฒน์อะไรเงี้ยนะครับเวลาทุกครั้งที่เราไปทำข่าว Miss Grand Thailand Miss Grand International อะไรเงี้ยพี่ณวัฒน์ก็คือแบบเขาจะให้การดูแลที่ดีมากนะครับให้กับผู้สื่อข่าวของเราแล้วก็ตัวพี่อาร์ตี้เองอะไรเงี้ยแกจำพี่อาร์ตี้ได้เลยนะว่าพี่อาร์ตี้เคยไปดู Miss Grand International ตอนจัดที่อเมริกาปีป้ายสุภาพรมาริซอนะครับนั่นแหละคือพี่ณวัฒน์เขาน่ารักกับพวกเรามากๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยแบบว่าเออเรามาทำรีวิวสินค้าให้พี่ณวัฒน์ดีกว่านะครับซึ่งเป็นน้ำพริกนางงามตัว Product Champion ของแกเลยนะแล้วจะบอกว่าดิวไม่ได้ซื้อเองคนที่ซื้อใครรู้เปล่าคุณแม่ทั้งๆที่เราเนี่ยนะอยู่ในแวดวงนี้เนาะแล้วเราก็แบบว่ารู้ความเป็นไปทุกอย่างของอ่า องค์กร Miss Grand International อะไรเงี้ยนะครับแต่ดิวก็ไม่ได้ซื้อนะไม่ใช่อะไรนะดิวเป็นคนที่ไม่ค่อยสั่งของออนไลน์อืมโดยเฉพาะของกินเนี่ยไม่ค่อยสั่งออนไลน์แต่คนที่ซื้อเป็นคุณแม่ของดิวเองนะครับซึ่งแม่ดิวเนี่ยช่วงนี้เขาก็อยู่บ้านเลี้ยงหลานนะดิวมีหลานแบบว่า อายุหนึ่งขวบอะไรเงี้ยกำลังน่ารักเลยนะครับนางก็เลี้ยงหลานดูทีวีไปอะไรเงี้ยนางบอกว่านางโดนป้ายยานางเปิดช่องสามนะครับแล้วก็เห็นพี่ณวัฒน์เนี่ยมีแบบโฆษณาน้ำพริกนางงามเนาะดูทุกวันทุกวันทุกวันก็เหมือนโดนสะกดจิตเลยต้องสั่งซื้อมานางสั่งมาประมาณหกกระปุกมั้งตอนนี้เหลือแค่สองแล้วนะครับผมแล้วอันก็กินไปเยอะแล้ว ซื้อมาก็ซื้อแจกเอาไปแจกพี่ชายสองกระปุกแล้วก็กินเองในบ้านสี่กระปุกตอนนี้ก็คือแบบว่าเหลือแค่นี้นะครับซึ่งจริงๆอ่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าเพราะดิวก็ยังไม่ได้ชิมนะครับคนในบ้านกินกันไปทุกคนบอกว่าอร่อยมากอร่อยมากๆมากๆดิวก็เลยอยากรู้ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มจากเปิดกระป๋องก่อนเลยนะขอใช้กระป๋องที่กินแล้วนะกระป๋องที่ยังไม่ได้กินอันนี้เอามาโชว์เฉยๆนะครับผม ขอดมก่อน ดมกลิ่นน้ำพริกนางงามก่อนอยากรู้ว่าถ้าเรากินแล้วเราจะสวยเหมือนนางงามไหมเนี่ย อืม กลิ่นปลาสลิด อันนี้เป็นแบบเผ็ดมากนะครับผม มาเพื่อไม่ให้เสียเวลานะเรามาตักกันเลยดีกว่า นี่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 ดูซะก่อนดูซะก่อน ไม่ธรรมดานะครับผมไม่ธรรมดานะครับผมดูซะก่อนนะครับ เรามาตักใส่จานกัน
มาเรามา ตักใส่จานกันนะครับผม ตักกันให้เห็นเลยนะจุกๆอย่างนี้เลยนะนี่เห็นไหม จุกๆอย่างนี้เลยนะครับดิวจะบอกว่าดิวเป็นคนชอบกินน้ำพริกมากๆถ้ากินก็ต้องกินให้จุกกินให้ฉ่ำกินแล้วไม่ฉ่ำ ไม่ต้องกินก็ดีกว่า เอาอีกเอาอย่างนี้เห็นไหมต้องให้จุกต้องให้ฉ่ำไม่งั้นไม่กิน อุ้ยดูดิ ดูปลาสลิดเดี๋ยวเขาให้เป็นอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โห ไม่จุกไม่ฉ่ำเราไม่กินนะครับผม เราจะกินทั้งทีเรากินให้ฉ่ำๆไปเลย อ่ะ ประมาณนี้
อันนี้เป็นสูตรเผ็ดมากนะครับผม เอาย่างเอาย่างจะกินแล้วนะ จะชิมแล้วนะขอคำแรกก่อน นี่คือแบบว่าชิ้นปลาสลิดแบบเป็นก้อนๆเลยนะครับผมขอชิมตัวปลาสลิดเป็นก้อนๆก่อนนะขอชิมเลยนะเอาแล้วนะจะเอาแล้วนะอืมอืม อืม อืม กรอบมาก หอมมาก อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เผ็ดนะ ระดับความเผ็ดคือแบบ เต็มสิบเลย ทุกคนเดือบอกเลยนะมันเหมาะกับใครรู้ไหม มันเหมาะกับคนชอบหิวตอนดึกๆอ่ะ ปกติเวลาดู Netflix อย่างเงี้ยนะแล้วแบบตีหนึ่งตีสองแล้วหิวอย่างเงี้ยลงมากินอย่างเงี้ยก็จะกินเป็นมาม่าเนาะแต่ถ้าเกิดใครมีน้ำพริกนางงามติดบ้านนะคุณไม่ต้องกินมาม่าละไปตักข้าวสวยนะแล้วก็ราดน้ำพริกนะโอ้ยฟินอืม อืม เผ็ด กัดแล้วโดนเนื้อปลาสลิดกรอบๆกรุบๆแล้วก็ มีหวานหวานนัวนัวเค็มๆนัวมากอูมามิมากๆเชื่อไหมว่าน้ำพริกนางงามของพี่ณวัฒน์ดังมากเลยนะขนาดลงไปตักข้าวในห้องครัวเมื่อกี้เนี้ยบอกแม่ครัวว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำรีวิวน้ำพริกนางงามเขาก็บอกว่าน้ำพริกของณวัฒน์ใช่ไหมคะของคุณณวัฒน์ เขารู้จักอะแล้วก็นอกจากแม่ดิวจะตกเป็นเหยื่อการตลาดของพี่ณวัฒน์แล้วนะครับ น้องสาวดิวก็บอกว่าดูโฆษณาแล้วน่ากินมากฉันเลยแบบสั่งเลยบอกมามาให้สั่ง แล้วนางก็บอกว่าบ้านสามีนางนะน้องสาวดิวแต่งงานแล้วเนาะบ้านของสามีนางก็คือแม่สามีของของน้องสาวเนี่ยก็มีน้ำพริกนางงามติดบ้านเหมือนกันคิดดูดิว่าทุกคนซื้อหมดเลยอะแล้วเราผู้ซึ่งอยู่ในแวดวงนางงามเงี้ยเราแบบไม่เคยคิดจะซื้อเราไม่เคยทาน แต่แม่ดิวอุดหนุนมาเรียบร้อยแล้วนะครับหกกระปุกได้ชิมแล้วอร่อยมากๆอืม น้ำพริกปลาสลิดอะ มันดีกว่าน้ำพริกกากหมูนะเพราะน้ำพริกกากหมูอะ มันทำมาจากส่วนของไขมันของหมูป่ะอืมมันก็ไม่ดีไงแต่ปลาสลิดอะกินมากๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่า มันก็คือปลาใช่ไหมอืม ขอพักกินน้ำแป๊บนึงนะเธอ ของดิวเป็นแบบเผ็ดมากนะครับ ดิวจะบอกว่าดิวเป็นคนไทยแท้ๆเลยนะ เกิดแล้วก็กินเผ็ดมาตั้งแต่เกิด กินเผ็ดมากด้วย ยังยังแบบว่าต้องกินน้ำต้องพักกินน้ำอะเลยสงสัยว่าน้องดาวอาบีน่าโกบ้า Miss Grand International สองพันยี่สิบอะที่นางรีวิวแล้วก็ทานน้ำพริกปลาสลิดไปด้วยอะนางทานแล้วก็ทำท่าอร่อยอร่อยแบบ นางไม่เผ็ดยังไงวะ ฉันคนไทยแท้ฉันยังแย่เลยนะเนี่ย แต่มันแซ่บนะ มันนัว มันอูมามิมากเลย จะบอกว่าสั่งได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม น้ำพริกของพี่ณวัฒน์นะ น้ำพริกนางงาม อร่อยมาก ขอดื่มน้ำก่อน แล้วก็รายละเอียดการสั่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ใน description box นะครับผมสำหรับใครอยากสั่งซื้อก็สั่งซื้อกับพี่ณวัฒน์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะดิวว่าดิวขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอไปซัดต่อให้หมดก่อนแต่เผ็ดจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้แอ๊บนะ คือเผ็ดจริงๆอะสำหรับวันนี้นะครับดิวว่าดิวต้องขอลาไปก่อนแล้วแหละนะครับ ขอไปทานน้ำพริกนางงามต่อให้เสร็จก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ DewChatchai Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย